ครับมาดูพระเก่ากันนะครับ พิมพ์เล็ก เนื้อตะกั่ว ของหลวงพ่อแก้ว นะครับ ดูปิดตา หลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน นะครับดูก่อนนะครับ ดูด้านหน้าไปก่อนนะครับ เก่าเลยนะครับไม่เอาออกนะครับ เนื้อตะกั่วหลังเรียบ ไม่ใช่หลังแบบนะครับ องค์นี้สุดยอดเลยนะครับ เก่า ธรรมชาตินะครับ เก่าจริงๆนะครับ นะครับดูด้านหลัง นะครับ ดูด้านหลังนะครับ มันจะมี ตำหนิที่ เป็นจุดนะครับ นี่ตรงนี้จะบุบนะครับนี่ตรงนี้จะบุบลงนะครับ เหมือนกับของเซียนใหญ่ๆเหมือนกับเซียนใหญ่อยู่ชลบุรีเลยนะครับเป็นองค์เดียวกันเลยนะครับ ถ้าเอามาใส่กันลืมกันเลยนะครับตรงนี้เป็น หดตัวลงนะครับยุบลงนะครับ เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เก่าจริงๆนะครับนี่ ยุคต้นๆของหลวง พ่อแก้ววัดเครือวันเลยนะครับ พิมพ์เล็กนะครับพิมพ์เล็ก นะครับ มีคนโทรมาให้ผมเอา กรอบออกดู ไม่รู้จะเอาออกทำไมนะครับ มีจุดเป็นหลุม นะครับ แบบของเจ้าใหญ่ๆเลยนะครับที่ ท่านขึ้นราคาแพงๆนะครับ อันนี้ไม่เคย เอาออกจากคอเลยนะครับ ใส่ตลอดกาลเลยนะครับ ไม่เคยถอดนะครับ ขอบแตกมาไม่รู้กี่หนนะครับไอ้ตัวนี้ที่ เลี่ยมเป็น ขอบอยู่นั้นก็เป็น เลี่ยมเก่าจากวัดเลยนะครับ ที่เขาทำ ออกมานะครับ เลี่ยมเก่าๆเลยนะครับ พูดง่ายๆว่าเลี่ยมเงินเก่านะครับ กรอบเงินเก่านะครับตัวนี้ทำใหม่มาทำใหม่ทำหลายหนแล้วนะครับ เก่าจริงๆนะครับนี่ ไม่ใช่เห็น ที่เขา ถ่าย ใน YouTube มาโอ้ยตะกั่ว ไม่เป็นอย่างนี้นะครับตะกั่วเขาตะกั่ว ใหม่ๆนะครับ อันนี้ไม่ใหม่ดูไงก็ไม่ใหม่ถึงจะไปเข้าคอมเข้า วัด ก็เป็นตะกั่วเก่า ตะกั่วโบราณเลยนะครับ ไม่ใช่ว่าตะกั่วใหม่ๆนะครับ ครับขอบคุณครับที่ดูที่ชมกัน ขอบคุณครับ